จำได้ไหม นักเรียนหัวกะทิเขียนข้อสอบหลายสิบหน้าแต่ได้0 คะแนนผ่านมา 14 ปีทำอาชีพนี้ เปิดชีวิตปัจจุบันนักเรียนหญิงที่เคยเป็นข่าวดังทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยเขียนไปหลายสิบหน้าแต่ยังได้0 คะแนนผ่านมา 14 ปีเผชิญชะตากรรมที่เลือกเอง การสอบเข้ามหาวิทยาลัยถือเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของนักเรียน ซึ่งเป็นโอกาสที่พวกเขาจะได้พิสูจน์ความสามารถเปิดประตูสู่โอกาสทางการศึกษาและการทำงานในอนาคตคนส่วนมากจึงมักทุ่มความพยายามอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามมีเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เลือกตัดสินใจทำคะแนน0 คะแนนในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเพื่อที่จะเดินตามความฝันและอุดมการณ์ของตนเอง ซึ่งการตัดสินใจนี้ได้กลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้างอย่างไรก็ดีหลังจากผ่านเหตุการณ์วันนั้นมา 14 ปีในวันนี้ชีวิตของเธอกลับเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ทำให้หลายคนต้องตกใจ ความหลงใหลในงานเขียนและการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงชีวิต หลิน นามสมมุติ หญิงสาวที่ถูกพูดถึงในเรื่องนี้เกิดในหมู่บ้านเล็กๆของประเทศจีนในครอบครัวที่ไม่ค่อยมีฐานะพ่อของเธอทำงานเป็นพนักงานขายประกันและแม่ของเธอทำเกษตรกรรมอย่างไรก็ดีเธอยังคงเป็นเด็กนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเยี่ยมมาตั้งแต่เด็กและมักจะเป็นหนึ่งในนักเรียนที่ได้อันดับสูงในชั้นเรียนโดยทุกปีเธอจะตั้งใจแข่งขันเพื่อคว้ารางวัลสูงสุดจากโรงเรียน ในช่วงแรกเธอเพียงแค่ชื่นชอบการอ่านหนังสือแต่ความชื่นชอบนี้กลับกลายเป็นความหลงใหลในการเขียนซึ่งสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนคือบทความแรกของเธอที่ส่งไปยังนิตยสารจะได้รับการตีพิมพ์และได้รับค่าลิขสิทธิ์ซึ่งทำให้เธอได้รับการยอมรับและรู้สึกภาคภูมิใจ หลังจากนั้นเธอเริ่มรู้สึกว่าการเขียนเป็นเส้นทางที่สามารถทำให้เธอแสดงออกถึงตัวตนและทักษะได้เร็วกว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ดังนั้นในขณะที่คนอื่นๆในหมู่บ้านยังคงมองว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเป็นทางเลือกเดียวในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเธอกลับเริ่มเดินทางในเส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยความหลงใหลในวรรณกรรมโดยเริ่มเขียนนิยายและบทความอย่างต่อเนื่องจนแทบลืมกินลืมนอน เมื่อถึงปี 2006 ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยหลินตัดสินใจไม่ตอบคำถามใดๆในข้อสอบและใช้กระดาษทั้งหมดในการแสดงความไม่พอใจต่อระบบการสอบของประเทศ โดยเธอได้ลงชื่อในกระดาษคำตอบด้วยนามปากกาของเธอเองซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือคะแนน0ในการสอบแต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจ เพราะการสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้มีความหมายสำหรับเธออีกต่อไป ชีวิตและความฝันที่ไม่ราบรื่นบทเรียนจากการตัดสินใจครั้งเดียว หลังจากการตัดสินใจครั้งนั้นเธอกลับพบว่าการเดินตามความฝันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดผลงานที่เธอเขียนไม่ได้รับการตอบรับจากสำนักพิมพ์และเริ่มถูกหลงลืมเธอได้รับการติเตียนจากครอบครัวและถูกล้อเลียนจากคนรอบข้างจนในที่สุดก็ตัดสินใจออกจากบ้านเกิดและเดินทางไปยังเมืองต่างๆเพื่อหางานทำแต่ความเป็นจริงที่เธอเผชิญนั้นยากเกินคาดเมื่อขาดประสบการณ์และไม่มีทักษะที่จำเป็นทำให้เธอจำใจต้องกลับบ้านและทำงานในไร่กับแม่ แม้ชีวิตจะไม่ได้สมดังที่เธอหวังแต่การที่เธอเคยทำคะแนน0 คะแนนในการสอบมหาวิทยาลัยกลับทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักในสื่อต่างๆซึ่งในช่วงแรกเธอก็ยังคงถูกสัมภาษณ์เกี่ยวกับผลงานของตนเองแต่เมื่อเวลาผ่านไปความสนใจจากสื่อก็เริ่มลดลงจนกระทั่งเธอหายไปจากความสนใจของสาธารณชนในที่สุด ปัจจุบันผ่านมา 14 ปีแล้วหลังจากการตัดสินใจทำข้อสอบ0 คะแนนที่กลายเป็นประเด็นในสังคมเธอเลือกกลับบ้านเกิดและทำงานเกษตรร่วมกับแม่และชีวิตของเธอก็ไม่แตกต่างจากที่เคยเป็นก่อนหน้านี้เธอเคยเป็นนักเรียนที่มีความหวังและความฝันที่ยิ่งใหญ่แต่ด้วยการตัดสินใจในวัยเยาว์ที่มาจากความหลงใหลและความตั้งใจแน่วแน่ทำให้ได้พลาดโอกาสที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตไปอย่างสิ้นเชิง เรื่องราวของหญิงสาวคนนี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญให้กับสังคมเกี่ยวกับการตัดสินใจในชีวิตที่ควรคำนึงถึงอนาคตและผลระยะยาวบางคนมองว่าแม้ว่าเราจะมีความหลงใหลและความฝันแต่การเตรียมตัวและวางแผนที่ดีในทางที่เป็นจริงยังคงสำคัญเสมอและการให้ความสำคัญกับการศึกษาก่อนที่จะลงมือทำตามความฝันอาจเป็นสิ่งที่จำเป็นในการสร้างอนาคตที่มั่นคง